สวัสดีค่ะ มิ้นดาวกระจายหยุดไป2วันมีข่าวดาวดังมาให้อัปเดตมากมาย เริ่มที่ข่าวนี้ค่ะ
เรื่องราวระหว่างสาวพลอย เฌอมาลย์กับฝ่ายออร์แกไนเซอร์ที่จ้างสาวพลอยจะกลายเป็นหนังซีรีส์เรื่องยาวซะแล้ว เพราะล่าสุดทั้งสองฝ่ายต่างออกมาพูดพร้อมขนหลักฐานออกมาชี้แจง โดยฝ่ายออร์แกไนเซอร์ได้โต้ว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์ข้อความใน Facebook ต่อว่าพลอย
Facebook นี้มันไม่ใช่ Facebook ของผม ผมบอกได้เลยว่าใครก็ได้ที่สามารถแฮ็ก Facebook นี้ได้เนี่ย ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการหักค่าตัวพลอย120,000แล้วก็มีเงินหักผู้จัดการ30,000อะไรเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องราวของผมเลยนะครับ ถ้าอ่านดีๆใน Facebook ที่มันเกิดเรื่องราวขึ้นมา ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ถ้าออกมาร้อนตัวก็หมายความว่าคุณก็รับไป
เราลบเฟซบุ๊กไปทำไมล่ะจ๊ะ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยพลอยไม่ได้ทำให้มันเกิดนะคะ แล้วก็พลอยไม่ได้เป็นคนจุดระเบิดขึ้นมา พลอยอยู่ของพลอยนิ่งๆเฉยๆตั้งแต่แรก
ผมไม่คิดว่าน้องพลอยเนี่ยไม่อยากมีเรื่องสักเท่าไหร่แต่ว่าพกเช็คแล้วก็ หลักฐานเอกสารเนี่ยแล้วแคปให้นักข่าวดูแล้วบอกว่าช่วยซูมเข้าไปด้วยนะคะชื่อ Absolute for you อย่างนี้เหรอครับที่น้องพลอยไม่อยากมีเรื่องเลย
ประเด็นหลักมันไม่ได้เรื่องเช็คนะคะ มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาเขียนด่าผู้จัดการพลอย
อันนี้เราไม่ได้เหวี่ยงประเด็นนะครับอันนี้คือเรามาปกป้องบริษัทของเราว่าเราเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินพลอยไม่ครบเราจ่ายเงินพลอยครบแต่เราหักภาษีผู้จัดการคุณพลอยเนี่ยบอกว่าต้องหักให้ในชื่อของคุณคนนี้บุคคลท่านนี้อายุ70กว่ามีแปะด้านหลังอีกว่า ICU นู่นนั่นนี่อย่างงั้นถามว่าบุคคลท่านนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดภาษีที่ถูกหักไปใครเป็นคนจ่ายล่ะ
ทวีศักดิ์เป็นใครยังไง คือจะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยพลอยทำอย่างถูกต้องสรรพากรไม่ได้ว่าอะไร เราเปิดบริษัท4บริษัทอะค่ะ ตอนนี้จะบอกว่าคุณจะมามั่วซั่วคุณจะอะไรคุณเช็คด้วย ภาษีผมก็จ่ายอย่างถูกต้อง แล้วก็ผมก็สนิทกับสรรพากร คุณก็ไปคิดดูเองละกัน เพราะพนักงานบริษัทผมก็มีเยอะ ก็ต้องรับแบ่งรับกันถูกไหม พลอยว่าถ้าพี่ว่างมากพี่เอาเวลาไปแต่งหญิงเถอะค่ะอย่ามายุ่งกับพลอยเลยพลอยแบบไม่ว่างเล่นด้วยพลอยไม่อยากเอาอะไรเป็นแลกอะพลอยไม่อยากเอาทองไปถูกับกระเบื้องอะใจเย็นอยากทำอะไรทำไปสุนัขขี้เรื้อนเลียปากเนี่ยเราไม่เลียปากมันกลับนะคะ
ผมไม่โกรธละกันผมให้อภัยนะครับผมไม่อยากจะมีเรื่องราวอะไรต่อเนื่องไปอีกผมอโหสิกรรมให้ถ้าน้องจบเรื่องแต่ถ้าน้องไม่จบเรื่องพี่ก็ไม่จบเรื่อง
ส่วนสาวขวัญ อุษามณีก็ได้ชี้แจงกรณีที่ได้โพสต์ข้อความลงใน Instagram ถึงตำรวจจราจรนายหนึ่งทำนองว่าใช้ถ้อยคำรุนแรงไม่สุภาพกับตัวเอง กรณีที่ขับรถผิดเลน โดยฝ่ายตำรวจคู่กรณีก็ได้โต้สาวขวัญผ่านทาง Facebook ว่าตนพูดจากับขวัญปกติไม่ได้ใช้คำพูดรุนแรงตามที่ฝ่ายขวัญได้โพสต์ไว้เลย
เหตุการณ์วันนั้นนะคะคือขวัญทำผิดกฎจราจรจริง ซึ่งหนูก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าหนูทำไม่ผิด คืออะไรขวัญทำผิดแล้วตำรวจเขาก็เรียกหนูเข้าไปข้างทางใช่ไหมคะหนูก็เข้าไปแล้วหนูก็แบบหนูขอโทษหนูขอโทษที่หนูไม่ได้พกใบขับขี่มาหนูขอโทษที่หนูทำผิดกฎจราจร เพราะว่าวันนั้นน่ะคุณแม่เป็นคนขับรถทั้งวันเลยไปทำเรื่องงานพ่อใช่ไหมเราด้วยความวันนั้นจะกลับบ้านแล้วแม่ขวัญเหนื่อย หนูก็ช่วยแม่ขับคือแบบอยู่ดีๆก็มาดุใส่ขวัญตะคอกใส่เราอย่างเงี้ยว่ากล่าวตักเตือนขวัญก็ได้อะหนูไม่ได้ว่าหนูไม่ใช่ว่าแบบเป็นนักแสดงแล้วมาดุหนูไม่ได้
แล้วกับที่หัวหน้าเขาออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ขวัญได้ดูบ้างหรือยังเอ่ย
เออได้ดูแล้วค่ะขวัญตกใจมากขวัญไม่คิดว่าพี่ตำรวจคนนั้นเขาจะออกมาลง
เออเป็น
Facebook หนูว่ามัน รายงานแล้วก็ควรจะรายงานนายป่ะคะแล้วก็ถ้าเกิดพี่ตำรวจคนนั้นเขาปฏิบัติหน้าที่อันนั้นได้ดีเยี่ยมอย่างที่เขากล่าวทำไมหนูต้องเอาตัวหนูเองไปประจานความผิดให้ลงใน Instagram อะคะ
ฉลองวิวาห์ไปอย่างสนุกสุดมันสำหรับคู่ของหนุ่มปิ๊ดบอดี้สแลมกับโบตั๋นแฟนสาวนอกวงการ หลังดูใจกันมา 4 ปีเต็ม โดยงานจัดขึ้นในธีมร็อกแบบ wedding concert แขกในงานเลยพร้อมใจกันแต่งตัวเป็นร็อกเกอร์มาร่วมงานอย่างคับคั่ง ซึ่งทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนเรื่องทายาทเจ้าบ่าวรอให้เสร็จอัลบั้มเพลงชุดใหม่ก่อน
ถ้าผลิตนี่ก็คือผลิตแล้วแต่ว่ายังไม่มีดอกเท่าไหร่ อ๋อ เรื่องก็คือตั้งใจว่าจะขอทำอัลบั้มต่อไปให้แบบโอเคเรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะ ออกเดินทางทัวร์แล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาว่ากันว่าเราจะมีน้องเลยดีไหม
งานนี้หนุ่มตูนกับสาวก้อยก็ควงกันมาร่วมยินดี โดยหนุ่มตูนแต่งตัวเลียนแบบน้าแอดคาราบาวได้เหมือนอย่างกับน้าแอดสมัยหนุ่มๆ ส่วนเรื่องเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเหมือนหนุ่มปิ๊ดต้องไปฟังจากปากหนุ่มตูนกันค่ะ
ทำงานก่อนทำงานก่อนทำงานก่อน <laughs> ทำอัลบั้มก่อนเล่นหนังก่อนยังเครียดอยู่เลย
ทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ของพี่ปิ๊ดแต่ถ้าเกิดจบทัวร์คอนเสิร์ตครั้งหน้าจะเป็นของพี่ตูนไหมครับ
<laughs> ก็ต้องลองดูครับ รอดูครับ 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 รอดูครับ
หนุ่มกันโชว์ลีลากรีดมีดหมอผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตหนุ่มอ๋อม โดยมีสาวรถเมย์เป็นผู้ช่วยในละครชิงนางได้เป๊ะเวอร์ไม่แพ้คุณหมอจริง ๆ แต่ก็มีบางอย่างที่หนุ่มกันทำให้หนุ่มอ๋อมเสียวท้องน้อยวาบวาบ
รถเมย์กลัวอย่างเดียวกลัวการเอามีดไปจิ้มพี่อ๋อมจริงๆ
จริงๆคิดอยู่
คือดูจากสภาพแล้วเขาก็ค่อนข้างไม่ค่อยถูกกันนิดนึงในชีวิตจริงอะนะคะ พอเวลาเล่นละครเวลาอะไรที่แกล้งได้เขาก็จะพยายามทั้งคู่
เมื่อกี้พอคัดปุ๊บมีการเอากันกงกันไกรมา หนีบจิ้มเจิ้ม
ตัดช้างน้อย
เล่น
ตัดช้างน้อยแต่พอตัว
ลีลาผ่าตัดอาจจะไม่โอเคนะครับ แต่ลีลาอย่างอื่นอาจจะโอเคได้
ก็อย่างในเรื่องนี้กันเขาผ่าตัดเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในแสนสมุทรกันเป็นคนรับผิดชอบหมดด้วยเครื่องมือหรืออะไรเงี้ยมันคล้ายๆเดิมวิธีการจับวิธีการอะไรอย่างเงี้ยกันเขาก็เลยจะแบบมือเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เอาง่ายๆเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ก็วนไปวนมา
งิ่งอะไร feel นี้ feel นี้